ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอมีความหมายมากเพียงใด ถึงต้องเจ็บ สักเท่าไร แต่ฉันจะลอง เสี่ยงกับความรัก
มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
สักครั้ง
มารอในพาดเหรอ กว่าจะกลับก็คงจะเที่ยงคืนตีหนึ่งละมั้ง
เปล่าค่ะ ฉันนอนไม่หลับ ก็เลยลงมาเดินเล่นค่ะ คุณเองก็คงนอนไม่หลับใช่ไหมล่ะ ถ้าคุณลองคุยกับคุณพาดีๆ
ฉันไม่ได้ขอคำแนะนำจากเธอ
ถ้าคุณไม่ปล่อยให้คุณพาใช้ชีวิตของตัวเอง คุณได้เสียคุณพาไปแน่ แล้วคุณจะรู้ว่าการไม่มีครอบครัวเหลืออยู่มันเป็นยังไง
ดูท่าทางเธอเชี่ยวชาญเรื่องปัญหาครอบครัวดีเกินนะ
ถ้าคุณไม่มีครอบครัวเหลืออยู่แม้แต่คนเดียวเหมือนฉัน
เธอยังมีพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ
ก็ ก็ตอนนี้แม่ฉันย้ายกลับไปอยู่ขอนแก่นแล้วนี่ ฉันก็เลยรู้สึกว่าไม่มีใครเหลืออยู่ ถ้าคุณยังจำความรู้สึกตอนที่สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปได้ คุณก็อย่าให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกเลยนะคะ การจากกัน โดยมีชีวิตอยู่ มันเจ็บปวดยิ่งกว่าการตายจากกัน ของยายฉันเองค่ะ แต่ท่านคงไม่รู้หรอกว่าฉันยังอยู่บนโลกนี้อยู่ ท่านลืมฉันไปแล้วล่ะค่ะ ชีวิตนี้ ฉันคงไม่มีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขาอะ เอ้ย ฉันไปนอนก่อนนะคะ
ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเก็บตัวและคิดมากไป รู้ว่าฉันไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครเข้ามา ปฏิเสธกับทุกทุกคนอยู่เสมอทุกเวลา แล้ววันหนึ่ง ถึงรู้ว่าเธอคือคนนั้น ที่เปลี่ยนแปลงฉันตลอดไป ไม่รู้จริงๆจะจบยังไง แต่ฉันจะลองเดินชนเข้าใส่ ต่อให้ใจต้องสลายในตอนสุดท้ายก็ตาม ความรักชนะคว มกลัวในใจ จะเลวร้ายหรืองดงามฉันต้องตัดสินใจ เมื่อความรักไม่มีที่ให้คำว่ากลัว
นี่คุณ คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ยทำไมหน้าซีดอย่างเงี้ยฮะ
เปล่าค่ะฉันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ นี่คุณเห็นคุณชายทัศน์หรือเปล่าคะ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะพี่ทัศน์ยังไม่ลงมา เออแต่ก็ดีแล้วเดี๋ยววันนี้คุณไปกับผมนะ
ได้ค่ะเรารีบไปกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะไม่ถามผมสักคำหรอว่าผมจะพาคุณไปไหนอ่ะ
ไม่ถามแล้วค่ะเรารีบไปกันเถอะนะคะวันนี้ฉันอยากจะหยุดงานสักหนึ่งวันไป เอ้ายืนทำอะไรอยู่ล่ะคะรีบไปสิคะคุณพาดเร็ว ไป
นภรค่ะ ให้พี่นอมกลับมาทำงานที่บ้านเราเถอะนะคะ
น้ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นแหละ
โถนภรให้พี่นอมกลับมาทำงานที่บ้านเราเถอะนะคะนอกจากที่พี่นอมเป็นแม่บ้านแล้วเนี่ยก็ยังเป็นผู้ช่วยนภรได้อีกเราจะไปหาแม่บ้านเก่งๆแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะคะ
อืม เสียเวลาเปล่านะน้ำมนต์ ถึงจะเกลี้ยกล่อมน้าไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะแล้วอีกอย่างหนึ่งประนอมเนี่ยเขาก็ได้งานใหม่เป็นถึงผู้ช่วยคุณชายทัศน์เขาคงไม่กลับมาทำงานบ้านเราหรอก
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดว่าพี่นอมยอมลาออกจากบ้านคุณชายบุรทัศน์นภรก็จะรับพี่นอมกลับมาทำงานที่บ้านเราใช่ไหมคะโอ๊ยขอบคุณค่ะนภรนภรน่า น่ารักที่สุดเลย
เดี๋ยวน้ำมนต์ น้ำมนต์น้าบอกยังไม่ตัดสินใจไง
เอ่อ คุณพรพันธ์ครับ อย่าหาว่าผมยุ่งเลยนะครับผมว่าเรื่องนี้คุณพรพันธ์ไม่ควรตามใจคุณน้ำมนต์เลยนะครับ ประนอมเนี่ยก็ไม่ได้ทำงานอะไรดีนักหนานะครับเก่งก็แต่สั่งครับคือได้ทำจริงๆนี่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ และที่สำคัญครับลูกจ้างที่บ้านหลังนี้ไม่มีใครชอบประนอมเลยสักคนครับ คือให้ประนอมกลับมาทำงานครับผมรับรองได้เลยครับว่าต้องมีเรื่องรกหูให้ปวดหัวแน่นอนครับ
อืม ขอบใจมากนะครูชัย แต่ฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยฉันตัดสินใจเองได้ และอีกอย่างหนึ่ง ฉันก็พอจะแยกแยะคนออกว่าใครทำงานดีแล้วก็ใครทำงานไม่ได้เรื่อง
ประนอมมาลุงอาจ
ออกไปกับคุณภาคตั้งแต่เช้าแล้วครับคุณชาย
ไปไหนอ่ะ
เอ๊ะผมไม่ทันได้ถามด้วยสิครับ
แล้วทำไมถึงไม่ถามล่ะ ลุงอาจ ประนอมไม่ได้เอากระเป๋าไปด้วยใช่ไหม
คุณนอมจะเอากระเป๋าไปด้วยทำไมล่ะครับ เอ๊หรือว่าคุณชายกลัวว่าคุณนอมจะแอบหนีไป ทำไมคุณชายคิดอย่างนั้นล่ะครับ คุณชายมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ
แล้วลุงอาจเห็นฉันมีเรื่องอะไรกับประนอมหรือเปล่าล่ะ ถามอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าเรื่อง แล้วไหนอะกาแฟฉันอะ
นี่ไงครับ
อ่าถ้างั้น ลุงอาจจะไปไหนก็ไปไป
ฉันก็รู้ว่าฉันนั้นเก็บตัวและคิดมากไป รู้ว่าฉันไม่พร้อมจะเปิดใจให้ใครเข้า
คุณนี่มีวิธีจีบผู้หญิงแปลกๆนะครับ คุณจะยุ่งกับเรื่องส่วนตัวผมมากเกินไปแล้วนะ